สวัสดีครับวันนี้เราก็มา วัด กอง
ถ้ำกลองเพล
วัดถ้ำกองเพล แล้วก็มาถึงตรงนี้
ไปดูหลวงปู่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาว เดินไป
แล้วเราก็เจอและตอนนี้เราก็เจอกับช้างกับพญานาคเฝ้าอยู่
เดินไปไปดูพญานาค
นั่นไงทุกคนหายไปเร็ว ตัวบักนี้
ดูแบบนี้
อยู่บนคอนหิน
เดินเลนนี้
ฮะ เห็นเนี่ยมันมีน้ำอ่ะ ข้ามเลยเหรอ
เดินไป
แล้วปู่เขาจะโกรธเราไหมอ่ะ
มา
เราไม่เดิน
เดินไปร่มนี่ ร่มต้นไม้เล่นน้ำ
<laughs> อันนี้เขาปลูกหญ้าใช่ไหม
ปลูกหญ้า
พื้นเปียกหมดเลย เราไปตรงไหนต่อดี เดินอย่างนี้ไปเลยเหรอ
ทะลุไปเส้นทาง
ลุได้เหรอ แล้วพ่อเคยมาแล้วไง
บอ
เอา แล้วรู้ทำไม
เอายกสูงๆหน่อยลมนี่ทางนี้ ไปทางนี้ก็ได้ไปเลย
ตรงนี้คือตรงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันท
สวนดอกไม้ไง
สวยมาก
ทำให้ดอกไม้สวยงาม ในฤดูที่มีดอกไม้
สีแดง สีแดง แดงอ่องต่อง พ่อตรงนั้นมีที่เก็บกระดูกแค่เดียว
ฟัง
นี่ไงมันรัดตรงนี้ได้ไง แต่เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ไม่ถอดเราต้องมาทางนี้ทางที่ไม่ถอด
อันนี้ บอกว่า กรุณา <laughs>
ไปเดินเดินมา
ไปไหน
ก็ถอดตอนขึ้นนู้น ทาง ไปหาช้างกับ พญานาค
พญานาค เราต้องอ้อมไปฝั่งนี้
ไปทางนี้ร่มๆเดินได้อยู่